สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเพชรรามาครับทุกคืนวันศุกร์แบบนี้นะครับเรามาพูดคุยกับแขกที่น่าสนใจวันนี้ท่านผู้ชมพลาดไม่ได้นะครับใครที่ต้องการแรงบันดาลใจกับแขกคนนี้รับรองว่าได้สมใจแน่นอนครับ แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์เจ้าของรางวัลที่หลากหลายแสดงถึงความเป็นผู้หญิงคุณภาพโดยเฉพาะรางวัลนักธุรกิจสตรีดีเด่นโลกประจำปี สองพันเจ็ด จากชีวิตในวัยเด็กที่ในครอบครัวรับราชการและเป็นนักเรียนที่เรียนเก่ง จึงทำให้ชีวิตของคุณหมอนั้นจบการศึกษาคณะแพทยศาสตร์ภาควิชาสูตินารีเวชจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เริ่มต้นการทำงานในชีวิตด้วยการใช้ทุนที่โรงพยาบาลภูมิพลหลังจากนั้นชีวิตก็เหมือนผู้หญิงทั่วไปแต่งงานมีสามีและได้เปิดกิจการโพลีคลินิกเล็กๆย่านห้วยขวาง สภาพแวดล้อมที่มีแต่คนไข้ที่ยากจนและส่วนมากมารักษาโรคที่เกี่ยวข้องกับผิวหนังจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ตัวคุณหมอเองนั้นเริ่มทำผลิตภัณฑ์ออกมาใช้และจำหน่ายในคลินิกนั่นเอง และต่อมาอีกไม่นานคุณหมอกับสามีก็ได้ขยายกิจการใหญ่ขึ้นและมั่นคงมากขึ้น แต่ในชีวิตครอบครัวกลับต้องมีปัญหาแยกทางกับสามีจนกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ลุกขึ้นมาสู้อีกครั้ง โดยการตั้งแบรนด์สินค้าใหม่ซึ่งเป็นแบรนด์ของตัวคุณหมอเอง จวบจนวันนี้เวลาผ่านมาร่วมสิบปีเธอเป็นผู้หญิงเก่งที่อยู่แถวหน้าของผลิตภัณฑ์สินค้าชื่อดังผลิตภัณฑ์นี้ที่ทำยอดขายเป็นลำดับต้นๆของเมืองไทยร่วมหมื่นล้านบาทต่อปี และคุณหมอเองยังคงมีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือสังคมต่างๆอีกหลากหลายรูปแบบด้วยเธอตระหนักอยู่เสมอว่าการสร้างอาชีพให้คนเป็นการสร้างความมั่นคงระยะยาวให้กับสังคมนั่นเอง แขกรับเชิญในคืนนี้ครับแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โห ดีใจจริงๆนะฮะเพชรรามาได้มีโอกาสยืนใกล้คนเก่งนะฮะผู้หญิง
ดีใจเช่นกันค่ะ
ผู้หญิงแถวหน้าผมต้องกระเถิบมาด้านหลังแล้วฮะ ที่แน่ๆเวลาผ่านไปไม่รู้กี่ปี
ค่ะ
แต่ทุกอย่างไม่เปลี่ยนเลยทำไมมันเป็นอย่างนี้ครับคุณหมอ
เปลี่ยนสิคะก็ต้องแก่ขึ้น
แต่สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนก็คือความสำเร็จ
ค่ะ
มันจะมากขึ้นอยู่ตลอดเวลา มีเคล็ดลับอะไรครับ
เอาเป็นว่ามีงานเยอะขึ้นตลอดเวลามากกว่านะคะ ก็จริงๆอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นคนทำงานสม่ำเสมอค่ะและงานที่ทำก็ได้รับต้องได้รับได้รับความร่วมมือจากคนที่อยู่ด้วยค่อนข้างมากค่ะ
ครับผม แป๊บๆเวลามันก็ผ่านไปค่อนข้างเร็วคุณหมอ
ค่ะ
กี่ปีแล้วครับ
ค่ะ
Giffarine ของคุณหมอครับ
สิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ดปี
เจ็ด
ถ้าเป็นคนก็วัยรุ่นแล้วนะ
ใช่ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับท่านผู้ชมต้องไม่พลาดแน่ๆเคล็ดลับนะครับในการทำงานให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็เอาชีวิตให้มีความสุขกับคุณหมอนลินี ไพบูลย์สักครู่เดียวครับ
ความเหงาเนี่ยก็เลยเป็นสิ่งที่เอามาบอกใครๆเสมอนะคะว่าให้จำไว้เลยนะว่าเหนื่อยดีกว่าเหงาแน่นอนและชีวิตนี้ก็ไม่อยากที่จะกลับไปเหงาอีกแล้ว
ปัญหาหลักพื้นๆเนี่ยที่เราจะต้องมองเห็นคือปัญหาอะไรครับ
ทุกคนต้องการความสำคัญค่ะคุณณวัฒน์นะคะ